D5000 ตัวนี้ลูกค้าส่งกลับมาซ่อมเสียงไม่ดังหนึ่งข้าง จากกายภาพมองเห็นเลย ฟิวส์ดำระเบิดแรงตัวนี้ยังอยู่ก็แสดงข้างนี้แหละ switching ข้างนี้ switching ข้างนี้ป๊าบป๊าบ switching ข้างนี้ต่อมาตรงนี้ภาคขยายกับ switching ข้างนี้น่าจะมีปัญหาไม่แน่ใจว่า เป็นเพราะเดี๋ยวเป่าฝุ่นก่อน ถ้าฟิวส์ตัวนี้ขาด IGBT เสียแน่นอน ต้องถอดออกมา ผมถอด switching ออกมาแล้วนะครับ ใช้มิเตอร์วัดภาคขยายตัวนี้ก่อนว่าภาคขยายเสียไหม แล้วก็จะค่อยไปดู switching ต่อ จะเล่าให้ฟังวิธีวัดนะ ผมจะใช้มิเตอร์เข็มลองดูตรงนี้ลบ VSS บวก SPK GND ลบ SPK บวก VDD เรียกง่ายๆ ไฟลบ นี่ก็ไฟบวกขั้วลำโพงลบขั้วลำโพงบวก ที่เราจะวัดเราก็จะวัด 4 ตัวนี้แหละ กาวยังไม่เกี่ยว ตั้งย่านคูณ 1K ดูเข็มมิเตอร์ผมจะสลับดำแดงนะเวลาวัดอะเริ่มต้นผมเอาแดงไว้ที่ไฟลบ ดำไว้ที่ speakon บวก ดูเข็มมิเตอร์นะ ขึ้นมาประมาณ 2K ลองสลับดำกับแดง นี่ขึ้นมา 2K ถ้าเท่ากันอย่างเงี้ยแสดงว่าเสียแน่นอนเอาแดงไว้ speakon บวก ดำมาอยู่ไฟบวก 2K ทำเหมือนกัน ครับ 2K เนี่ยเสียแน่นอนถ้าอย่างเงี้ยเสียตัวนี้เป็นข้างที่ดีนะ เดี๋ยวลองมาดูว่าแบบที่ดีเป็นอย่างไร ดูเข็มมิเตอร์ผมจับยังไง ไฟลบ speakon บวก มันขึ้นมาประมาณ 2K เช่นกันนะ ลองสลับดู ครับ เห็นไหมเห็นไหมนี่คือแบบที่ดี ถ้าสลับกันอ่ะ มันจะค่อยๆลง หรือว่าบางทีก็ไม่ขึ้นเลย แต่ส่วนใหญ่ก็จะขึ้นแล้วก็กำลังค่อยๆลง เนี่ย ถ้าอย่างเงี้ยคือดีแน่นอน ลอง ตอนนี้ดำผมอยู่ที่บวกบวก speakon บวก เอาแดงมาที่ไฟบวก ประมาณ 2K นะ ลองสลับดู มันจะค่อยๆลง เนี่ย ถ้าอย่างนี้คือดี ลองกันลบด้วย คือขั้วลำโพงลบ กับไฟบวก สลับ เห็นไหม มันจะเป็นเหมือนกันเลย ทั้งฝั่งบวกฝั่งลบ ถ้าอย่างนี้คือดี เราไปดูกันว่าจะต้องเปลี่ยนอะไรบ้างนะ เรามาซ่อม switching กันเลย ตัวนี้ที่พังก็คือข้างนี้ที่ผมเอาฟิวส์ออกเนี่ย สิ่งที่จะพังก็คือ IGBT ถ้า IGBT ตัวไหนเสีย ผมจะเอา R พวกเนี้ยเปลี่ยนด้วย เพราะว่าตอนที่มันเสียมันจะมีความร้อนความอะไรหลายๆอย่างจะทำให้ R แบบค่าเพี้ยน สิ่งที่จะต้องดูก็คือตัวนี้แหละ ได้ IGBT ออกมาแล้วเดี๋ยวลองมาวัดกันผมจะเล่าให้ฟังว่าวัดยังไงใช้มิเตอร์เข็มอีกเหมือนเดิมวิธีการเช็คว่า IGBT เสียหรือไม่เสียใช้วิธีนี้ใช้มิเตอร์เข็มตั้งย่านคูณ 1K เช่นเดิมให้ขาที่อยู่ซ้ายมือผมเป็นขาที่ 1 ขาต่อมาก็เป็น 2 เป็น 3 นะ 1 2 3 เข็มมิเตอร์สีแดงมาอยู่ที่ขา 3 เอาสีดำจิ้มไปเลยขา 1 มิเตอร์เข็มขึ้น เอาดำมาจิ้มขา 2 มิเตอร์เข็มขึ้น เอาแดงมาจิ้มขา 1 มิเตอร์เข็มขึ้นแล้วก็เอาแดงกลับมาที่เดิม ถ้าอย่างเงี้ยคือเสีย และตัวดีเป็นยังไงเดี๋ยวทำให้ดูตัวนี้เสียเดี๋ยวพับไว้ก่อนน่าจะต้องมีตัวดีบ้างแหละแดงอยู่ขา 3 ดำอยู่ขา 1 เข็มมิเตอร์ไม่ขึ้นนะ สันนิษฐานว่าตัวนี้ดี จะรู้ได้ไงว่าดีเอาดำมาอยู่ขา 2 ตึกขึ้น เห็นไหมเข็มมิเตอร์ขึ้นนะ ตึกขึ้น ผมขอเพิ่มเป็น 10K แล้วกันจะได้มองเห็นชัดๆเป็น 10K นะตั้งเข็มมิเตอร์เป็น 10K แดงอยู่ขา 3 เหมือนเดิม ดำอยู่ขา 1 เข็มมิเตอร์ไม่ขึ้นนะเอาดำมาอยู่ขา 2เห็นไหมเข็มมิเตอร์ขึ้น ย้ายแดงไปอยู่ขา 1 เข็มมิเตอร์ไม่ขึ้น ย้ายแดงกลับมาที่เดิม ถ้าอย่างนี้คือ IGBT ดีตัวต่อไป นี่ขึ้น ขึ้น ขึ้นขึ้นเสียครับ มาดูอีกตัวหนึ่งแดงดำ ย้ายดำ ย้ายแดง ย้ายแดง ตัวนี้ดีก็คือพัง2ตัว ทีนี้ถ้า IGBT ตัวไหนเสียเราก็จะเปลี่ยน R พวกนั้นด้วย เช่นตรงนี้เห็นไหม ตัวที่ผมคับขาไว้ก็คือตัว 1 ตัว 3 เสียก็คืออย่างนี้ผมก็จะเปลี่ยน R ชุดนี้ของ IGBT ตัวที่ 1 เปลี่ยน R ชุดนี้ของ IGBT ตัวที่ 3 ผมเปลี่ยน IGBT ไปแล้วเปลี่ยน R ไปแล้วนะ สิ่งที่ผมจะมาดูต่อไปคือ NTC ตัวเนี้ยที่ผมเคยซ่อมมาเคสเนี่ยเป็นเคสแรกที่ผมไม่เจอว่า NTC ระเบิดและ NTC ร้าวไม่เจอเลยผมก็ไม่ไว้ใจจะเปลี่ยนมันเลย2ตัวเนี้ยทีแรกผมคิดว่าจะถอดออกมาวัดนะแต่ผมไม่วัดแล้วผมเปลี่ยนมันดีกว่าเพื่อความชัวร์จะได้ไม่มีปัญหาตามมาในวันหลังและวันหน้านะแต่เปลี่ยนเป็น TTC นะรุ่นใหม่เราใช้เป็น TTC และรุ่นเก่าเรายังใช้เป็น NTC ทำหน้าที่เดียวกันแต่คุณสมบัติต่างกันตัวนี้เวลามีปัญหามันจะเพิ่มความต้านทานทำให้กระแสไฟไม่สามารถไหลเข้าไปได้ตัวนี้เวลามีปัญหาจะลดความต้านทานทำให้ตัวมันระเบิดแตกหักขาดจากกันก็ทำให้กระแสไฟวิ่งเข้าไปในวงจรไม่ได้เช่นกันหน้าที่เดียวกันแต่คุณสมบัติต่างกันไม่มีผลต่อเสียงจบกระบวนการสำหรับการซ่อมภาคจ่ายไฟหรือสวิตชิ่งของเราเดี๋ยวเราก็เอาไปทดลองกัน โอเค ถ้ามาทรงนี้คือดีแล้วแหละ เดี๋ยววัดไฟก่อน ถ้าไฟออกมาก็คือจบ โอเค ดี จบ ลองไฟตรงเลย นะพัดลมก็จะแรงขึ้น เมื่อกี้ผ่านหลอดนะ เดี๋ยวในระหว่างนี้เราก็จะไปซ่อมภาคขยาย แล้วก็จะเปิดไอ้ภาคจ่ายไฟสวิตชิ่งเนี่ยไว้อย่างนี้แหละ ลองไว้อย่างนี้แหละ เราก็ไปซ่อมภาคขยายต่อ ทฤษฎีเดียวกับ IGBT จับแดงคา3ดำคา1โอเค เห็นเคมิเตอร์ไหม ตัวนี้สันนิษฐานได้เลยเสีย เสีย เสีย ยังไงก็เสีย ตัวต่อไป เคมิเตอร์ขึ้นครับ ขึ้นครับ ขึ้นครับ เสีย ดู เคมิเตอร์นิ่ง เคมิเตอร์ขึ้นครับ ย้าย ย้าย นิ่ง ตัวนี้ดี จึก ขึ้น ตัวนี้ดี พังคู่นี้ ก็พังคู่นี้ ก็คือคู่นี้ ก็จะต้องเปลี่ยน R 2 ตัวนี้ใหม่เช่นกัน ตัวต่อไปที่เราจะต้องเปลี่ยนก็คือ IC ตัวนี้ IC ตัวเนี้ยไม่เสียก็ใกล้เสียแน่นอน เพราะว่ามันจะทำงานควบคู่กับไอ้ MOSFET 2 ตัวที่เสียไป ส่วนตัวเนี้ยยังดีอยู่แต่ก็จะต้องเปลี่ยนเช่นกัน เพราะว่ามันเป็นภาคขยายแบบ full bridge พวก IC เนี่ยศักยภาพต้องเทียบเท่ากันนะคือต้องเปลี่ยนคู่เลย แต่ถ้าเวลาคิดราคาก็จะคิดแค่ตัวที่เสียบจะใส่ไปทั้งคู่เลยนะ เดี๋ยวเราลองเช็คอีกทีนะครับ โอเค สลับ ไม่แน่น เห็นอะไรไหม เริ่มลงละ จากที่ไม่ลง โอเค ไหม เห็นไหม โอเค ไม่ช็อตแล้ว เดี๋ยวเราก็นำมาทดลอง นี่ผมก็จ่ายไฟลบกาวบวก เราจะต้องใช้สโคปด้วยในการวัด โอเค เดี๋ยวเราวัดกันเลย ครับ อ๋อ สโคปไม่ดี สโคปมันปรับไม่ได้นะ มองรูปคลื่นไม่ได้ แต่ผมจะจำความถี่ได้ ถ้าความถี่มันนิ่งๆอะไรประมาณเนี้ย มันใช่ เพราะว่าผมจำได้ ใส่คืนที่เดิม เดี๋ยวเราก็ไปลองเสียงกัน
เดินเข้าออกในซอยทุกวันเพื่อนฝูงทุกคนพ่อแม่ภูมิใจ มีลูกผู้ชาย เอาการเอางานเอาเรียน โอ้ เจ้าเด็กหนุ่มของพ่อ
จบเรียบร้อยสำหรับการซ่อม Power Amp คราส D ของ NS Music รุ่น D 5000 ไม่ต้องแปลกใจที่มันพังนะ เพราะมันเป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อุปกรณ์ไฟฟ้า การใช้งานของลูกค้าแต่ละคนไม่เหมือนกัน บางคนซื้อไปตั้งนานแล้วยังไม่เคยส่งกลับมาซ่อมเลย อุปกรณ์ที่เปลี่ยนก็จะคิดราคาไอตัวที่สูงๆ เป็น IGBT MOSFET แล้วก็ IC IC ก็จะคิดเฉพาะไอตัวที่เสีย ไอตัวที่ยังไม่เสียแต่ผมเปลี่ยนไปนะก็ไม่ได้คิด R Diode NTC อันนี้ก็ไม่ได้คิด ค่าซ่อมก็ไม่มีซ่อมฟรีตลอดอายุการใช้งาน ถ้ายังใช้เครื่องเราอยู่เราก็ซ่อมให้ฟรีไม่ว่าจะเก่าแค่ไหน ก็ซ่อมให้ฟรีคิดเพียงแค่ค่าอะไหล่น่าจะประมาณนี้ แล้วเราก็จะกลับมาพบกันใหม่นะครับ ทุกคนสวัสดีครับ
น่ารำคาญใจแล้วนะบัญชีเช็คดาวที่มึงตอบกูรู้ว่ามันอาจจะยากลิปกลอสกับลิปออยมึงรู้ว่ามันต่างกันมากแค่ความเจ็บปวดกูให้มึงดูพื้นที่โดนกระชาก